สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดยอดมะพร้าวใส่กุ้งสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มียอดมะพร้าวอ่อน ยอดมะพร้าวเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ค่ะ กุ้ง กุ้งก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผ่าเส้นดำหลังกุ้งออก เครื่องปรุงของเราก็จะมีซอสหอยนางรม น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย กระเทียมทุบ พริกไทยป่น ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชค่ะ เราใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะพอน้ำมันเขาเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไป พอกระเทียมเริ่มเหลืองก็ใส่กุ้งลงไปก่อนเลยค่ะผัดกุ้งสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเราก็จะตักขึ้นมาไว้พักไว้ก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เราก็จะผัดให้ยอดมะพร้าวเขาสุกก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ซอสหอยนางรม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ทานหวานก็ไม่ต้องใส่ ทีนี้เราก็ ผัดค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ยอดมะพร้าวตอนที่เพื่อนๆซื้อมาก็ดูยอดที่อ่อนๆนะคะ ถ้าซื้อมามีแก่เราก็เอาส่วนที่แก่ออก เพราะบางทีเราซื้อมานะเขาจะขายเป็นชิ้นนะคะ ก็จะมีทั้งอ่อนทั้งแก่ผสมกันนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วค่ะ เราก็จะใส่กุ้งที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ลงไปผัดรวมกัน แล้วเราก็เปิดไฟแรงเลยค่ะ ผัดให้กุ้งสุกค่ะ กุ้งของเราก็จะกรอบเด้งเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ โรยหน้าด้วยพริกไทยป่นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เมนูผัดยอดมะพร้าวใส่กุ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดยอดมะพร้าวใส่กุ้งก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ